เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ได้เราเล่นเราเล่นไม่ไหวอะดิ
เรากด เรากดถ่ายแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่รายการได้ในทีวี
ผมนาย KLPPKS นะครับผม
กับ
เราเล็บเราวันนี้อยู่กับเกม
Counter Strike Global
โอเค
นี่ฟันขยะเลย
เราต้องรีบออกมาจากห้องอันนี้เราอยู่กันสี่คนด้วยกันครับอ้ายมาสี่คน
วันนี้มีแขกคนใหม่มานะครับโอ้เคนตักกี้ไฟโดเรมอนครับ
คนนี้คนเก่าครับ
เออคนเก่าอ่ะเก่าโคตร
คนนี้คนนี้คนนี้ Attack on Titan
ไททันแอสการ์ดไอติด
ฮะ
ไปเราเล่นยังไงอ่ะเหยียบเหยียบน้ำได้ไหมเหยียบน้ำได้ไหมลงไปลองดิ
ตาไปอยู่รออะไรอ่ะ ไม่ได้
ลงไปลองดิ
นินจาอ่ะ
ลงไปลอง
ไปหานารุโตะก่อน
ให้มึงกันลงไปลองครับ ลงไปครับ
ตาตาจะเป็นไก่ทอดไหมตา
เคนตักกี้นะไก่ทอด
ตาไปเร็ว
เคนตักกี้ตักกี้ตักกี้
ตาเร็วเดี๋ยวเวลาหมด
ตา
ตอนนี้เราอยู่กับ เค เอฟ ดี ครับเคนตักกี้ไฟโดเรมอนครับ ไอ้
<laughs> มันคิดได้นะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาลอยอ่ะ เฮ้ยเหยียบลองลองเหยียบน้ำสิ
มันมันกระตุก กระลองลอง
พี่พี่ลองดิพี่ลอง
อ่ะ มันโดนพัดลมตายเหรอตา ตาคือมันโดนพัดลมแล้วตายใช่ไหม่
เฮ้ย นี ไปสิ
ชัดเลย
ชัดเลยแม่งโดนพัดลมแล้วไปไงเนี่ย
ต้องโดดอ้อมโดดเลี้ยวอ่ะ
ไม่ได้ช่วยเลย
ชัดเลย ดูดูเดี๋ยวเขาทำ
เออ
ก็เลี้ยวเข้ามา
อือหือเดี๋ยววะละ
กดไม่ต้องกด
โอ๊ย
เออเกือบพวกเขานอนรอกันแล้วล่ะกำลังใกล้ไปแบบตัวตัวยูอ่ะ
<laughs> กูก็นอน โอ๊ย
ใกล้ไป
<laughs> ใกล้แบบ
รีบเว็บอ่ะ
ไม่ได้โค้งตรงไหนเลยอันนี้อะไรอ่ะ
กด W ใช่ไหม เหล้าเหรอเหล้าอ๋อนั่นไข่ไข่มาริโอไม่ใช่
อ้าวใครใครตาย
ไข่มาริโอ อ้าว
<laughs> ลงไปนอนเฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาถังขยะไปลองไป
ไข่ วันนี้ครับวันนี้เราอยู่กับรายการด้านในทีวี
หวัดดีทำไมเรา part เดียวกัน
เออว่ะเออ ไปไปโดดกระโดด
ทำไมเรา
spacebar พร้อมกัน
เออ
เออ โอเคไม่ใช่ทางนี้
เออ คิดว่าทางไหน
เออ
เอออ๋อโดนห้ามโดนกำแพง
อ๋อ แค่นี้โอ้ทำไมเราไม่รู้
ตาม
โดนกล่องได้ใช่ไหมเออ อึบ อึบ
กระโดดยังไงอ่ะ
ก็โดด
เฮ้ยไปไม่ได้
หน้าด้วย
ฮึบ
ได้ปะ
ฮึบ ไม่ได้อ่ะ
เออเนี่ย
อ้อ
อะ
อือหือทำไม อ้อ
เออ
fuck
เดี๋ยวก็เราก็จะหมดเวลาแล้ว
เออ
นั่นไง
สัตว์เอ
ได้ได้แล้ว
้ย กว่าจะได้
คืออันนี้จะมาฝึกกระโดด
ใช่
เงียบ
ฮึ
เข้ากระแพง
ฮึเอ้
ใจเย็นนะ
ยไอ้สายละโว้ย
ใจเย็น ขวา ซ้ายผ่านตลอด
ใช่เหรอเออว่า โอ้โห
ยิงหัวกระรับก่อน
โอ้
อะ ตีดีดี
โอ้
อะ
กูเดินชนกำแพงไอ้ขี้แล้วเนี่ย
เอาอะ
วันนี้กูได้ขี้แล้ว
แน่ๆถังถัง
ทางซ้าย
นั่นไง โอ้ยกระตุก
สุดท้ายมันก็ต้องตาย
แงบ งอ
อ้อ
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ง่วงต้องนอนอยากพักผ่อน อันนั้นก็ต้องไปทางขวา
เก็บชาร์จก่อน
ชัดเลย
เออชาร์จเลย
ชัดเลยว่าทางขวาจริงๆ อ่ะแล้ว
โอ้โหอันนี้การล็อกทำไม่ได้แน่นอนเพราะการล็อกไม่ค่อยได้เล่น มันต้องกระโดดโค้ง
คือโค้งยังไงอ๋อ
ที่เขาสอน
ชิบหายแล้วกูเล่นไม่เป็นด้วย จู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็น
จู้ จู้
เพื่อ
เพื่อไงเพื่อเพื่อได้ จู้
เออใจเย็นใจเย็น
เอ้ย จู้เออ จู้ จู้
ไอ้เอ้ย อันนี้กระโดดกระโดด
โอ้ยได้ว่ะได้
กระโดดไปค่อย control เออ อีกขออีกสักรอบอีกสักรอบ
เย็ดเคมันจะได้ไหมเนี่ยโอ้ย เจ้า
ใจเย็นใจ
เจ้า
เอ้ย
อุ้ยอันนี้ยังไง
อันนี้โดดไปเลยได้ได้ได้อันนี้ก็โดดได้แต่มันหมุน
ต่อต้านการหมุน โอ้ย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 เตะเตะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งหมุนชิบหาย
อือ หมุน
หมุนเร็วกว่าเดิมอีก
หมุน
ปวดอ้า
ต่อ
<laughs> ตายโคตรอนาถเลยผ่านกระโดดนะมาได้ด้วยว่ะ ลองบ้างโอ้ย
อะ เงี้ย
งัวเปล่าวะ เฮ้ยอย่าเชื่อกูเลย
นั่นไง
<laughs> กระโดดกระโดดไม่ถึงโอ้ย เชื่อมึงไม่ได้เนี่ย คิดแล้ว บอกปากบอกว่าเชื่อไม่ได้แต่ก็ข้างไหนวะ
หลับตาหลับตา มะเขือปอแปะ
เห็นไหมบอกแล้วอันนี้ทางไหนอะ เรารู้วิธีดูแล้ว
นี่นี่ดูแล้วใช่ไหม
อืมใช่
สังเกตกำแพงสังเกตกำแพง
กำลังเช็คอยู่ ซ้ายเหรอ
เออ
เชื่อก็เชื่อวะ ไม่น่าเชื่อเลย ทางไหนวะ
ดูสายขวา น่า
น่ะแล้วเนี่ย โอ้ย ทำไมตานายมันง่ายอย่างเงี้ย
ป่าผ่านตลอด
ไปไป
สายลัดสายลัด อึ๊บ
ไม่กระโดดไปได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมานะ
กูไม่ไปแล้วกูไปทางนี้
อึ๊บ อะ อะอะ
นี่ อ้าวไม่ติด ต่อด้วย
รออยู่ รอบนี้ต้องขวาซ้ายนะ ฮึบ
เชื่อเราล่มบอกแล้วล่ม
โอเค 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 รู้เลย อาจารย์อาจารย์อ่า
โอ้ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน
งั้นสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
พาร์ทเนอร์ฮาฟบาย